สวัสดีค่ะ เรา มาอยู่ในหมวด ของวันใหม่นะคะ คือเมื่อวานก็พูดไปเหมือนกับ บางคนก็อาจจะไม่เข้าใจใช่ไหมคะว่าทำไมต้องอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าการที่ดามาพูดให้ฟังนี่คือเราก็เริ่มจากศูนย์นะคะ เริ่มจากศูนย์จริงๆค่ะศูนย์นะคะ เราก็จะมาบอกว่าถ้าเราสั่งจิตให้เราร่ำรวยมั่งคั่งได้ใช่ไหมคะ กับชีวิตที่เหลืออยู่นะตอนนี้แล้วก็ต่อไปใช่ไหมคะ ตอนนี้ทุกคนก็ลำบากมากรู้นะคะ คนที่ มีลู่ทางทำมาหากินก็มีความสุข หรือว่าจะติดขัดอะไรก็ ก็ลองมาฟังความคิดเห็นของดาแล้วกันนะคะ ว่า เมื่อวานเราบอกให้ประหยัดใช่ไหมคะ ในการที่ประหยัดก็คือในกรณีที่เพื่อนๆที่เข้ามาฟังก็คือยังไม่มีแล้วก็มีความทุกข์อยู่ใน ใจความทุกข์จากสิ่งที่เรา ยังไม่มีเงินใช่ไหมคะ ก็บอกว่าให้ประหยัด <coughs> ประหยัดการกิน การกินถ้าเราประหยัดได้ใช่ไหมคะ หนึ่ง เราก็จะช่วยลดหุ่น แต่ว่าถ้าคนที่ผอมอยู่แล้วก็ ถ้ามันไม่มีใช่ไหมคะ มันก็คือต้องผอม แต่ทีนี้ถ้าถ้าสมมุติว่าเราอด อดจน จนรู้สึกว่าอดจนกูจะตายอยู่แล้ว กูไม่เหลืออะไรจะอดแล้ว ก็คือเราก็ต้องไขว่คว้าใช่ไหมว่าเราจะทำยังไงให้ให้สิ่งที่เราไม่มีอยู่ตอนนี้ให้มันมีเพิ่มขึ้นนะคะ จากตอนนี้เราอาจจะมีแค่เงินเช่าห้อง ถ้าอย่างน้อยเรามี ญาติพี่น้อง หรือว่าบ้านต่างจังหวัดใช่ไหมคะ เราก็กลับไปละตั้งหลักตามต่างจังหวัดก็ได้ค่ะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาฟังก็ในประเทศไทยก็มีหลากหลายใช่ไหมคะ ด้านนี้เป็นคน อำนาจเจริญใช่ไหมคะ เราก็มาใช้ชีวิตทำมาหากินอยู่ เมือง พัทยาใช่ไหมคะ อย่างเรานี่เราก็ มาจากบ้านนอก ก็คือในจังหวัดอำนาจเจริญเราก็จะมีญาติพี่น้องอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าคนไหนที่คิดว่าตัวเองไม่มีทางจะไปจริงหรือว่าดิ้นไม่ได้แล้วก็กลับไปสู่บ้านเกิดเมืองนอนตัวเองนะคะ นี่คือวิธีอีกสิ่งที่เราจะทำได้นะคะ กลับมาบางทีเราอาจจะโดนคำนินทาต่อว่า ใส่ร้ายว่าอะไรเงี้ย เราก็ต้องทำใจก่อนใช่ไหมคะ ถ้าเราไปไหนไม่ได้เราก็กลับไปหาครอบครัวเรากลับไปหาญาติพี่น้องพ่อแม่เราใช่ไหมคะ เพื่อ อย่างน้อยเรากลับไปหาท่าน คนที่เป็นญาติพี่น้องหรือว่าพึ่งพาอาศัยได้ ถึงเขาจะดูถูกดูหมิ่นดูแคลน ถ้าเรารับได้เราก็ต้องทำใจรับไปก่อนใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่พ่อแม่ถ้าเห็นลูกหลานลำบากกลับมา ก็จะให้กำลังใจไม่เป็นหรอกค่ะ คนอีสานส่วนใหญ่ก็จะพูดเออว่าแล้วอะไรเงี้ยคำว่าบ้าแล้วแต่ข้างในเขาก็ยังห่วงใยเรา แต่เขาไม่สามารถที่จะแสดงความรักความเป็นห่วงเราออกมาทางแบบพูดจาให้เราแบบดีๆได้ แต่เราก็คิดไว้ว่าถ้าเราไม่มีทางดิ้นรนนะคะ เรากลับไปจากที่ที่เรามาใช่ไหมคะกลับไปตั้งหลักใหม่นะคะทีนี้เดี๋ยวนี้นะคะเขาก็จะมี หลากหลายนะคะเดี๋ยวนี้ก็มีการทำคอนเทนต์คือชีวิตประจำวันชีวิตต่างจังหวัดว่า ไปทำอะไรกินอะไรทำมา หาอะไรเอามาทำเป็นคอนเทนต์นี่ก็คือเป็นอีกสิ่งที่เราสามารถที่จะทำได้นะคะ ถ้าเราไม่มีเงินใช่ไหมคะเรากลับไปบ้านเราก็ไปทำคอนเทนต์ตามบ้านแล้วก็ไปเปิดไปขุดปูจับปลาอะไรเงี้ยหาเห็ดหาหอยอะไรเงี้ยเอามาทำคอนเทนต์ได้มันก็อาจจะสร้างรายได้ได้ในต่อไปใช่ไหมคะอันนี้ก็พูดย้อนกลับมานะคะถ้าสมมติว่า เรา อยู่เราไม่มีญาติพี่น้องไม่มีที่อยู่เอ้ย ไม่มีที่อยู่ที่จะไปพึ่งพาอาศัยญาติพี่น้องได้เราต้องพึ่งพาตัวเองนะคะพึ่งพาตัวเองก็คือ อันดับแรกก็คือประหยัดนี่คือประหยัดนะคะสั่งให้ประหยัดประหยัดกินนะคะประหยัดกินอันดับแรกการประหยัดกินเนี่ยไม่ใช่ว่าเราอดนะคะเพียงแต่เรากินน้อยลงนะคะเคยบอกว่า อดนะอดอดบางทีมันก็ ทำให้สมองไม่แล่นนะคะแต่เรากินจากน้อยลง ออพอเรากินเสร็จแล้ว เราก็เรียนรู้นะคะเรียนรู้จากอินเทอร์เน็ตนี่แหละค่ะว่าเราจะทำยังไงให้เราร่ำรวยก่อนที่เราจะไปลงมือทำอย่างอื่นใช่ไหมคะก็คือเรียนรู้ว่าเออโอเค ทำยังไงกับชีวิต ที่มีอยู่ตอนนี้ถึงเราไม่มีเงินแต่ตอนเนี้ยถ้าเพื่อนๆเข้ามาฟังได้ ก็จะมีความรู้ว่าโอเคเราหาความรู้ จากอินเทอร์เน็ตได้อย่างเช่น เออ เรา ทำ YouTube หรือว่า เอ่อทำอาหารลง YouTube แล้วก็มีคนสนใจค้นหาอะไรนี่คือความรู้ที่เราจะค้นหาได้และทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรามีกำลังทรัพย์ขึ้นมาหน่อยนึงนะคะตอนนี้คือยังไม่ได้พูดถึงเงินเก็บนะคะเงินเก็บของการร่ำรวยมั่งคั่งแต่พูดจากข้างในจิตใจแล้วว่าตอนนี้เราเราไม่เหลืออะไรแล้วแต่เรามีเราก็พอมียัง อยากหาอะไรใหม่ๆใช่ไหมคะเข้ามาในชีวิตแล้วก็ ถ้าเรามีทุนทรัพย์เพื่อที่จะต่อยอดจากสิ่งที่เราอยากได้นะคะเรามีเป้าหมาย เราจุดเราตั้งเป้าหมายเราจดความอยากใช่ไหมคะทีนี้เราลอง ไป หาความรู้ใน YouTube ในอินเทอร์เน็ตหลายๆอย่างแล้วก็มีผู้คนเข้ามาแนะนำใช่ไหมคะทีนี้พอเราได้ความรู้นิดนึงแล้วเราอยากไปลงคอร์สเรียนออนไลน์หรือเรียนอะไรแล้วก็ลองไปทำดูนะคะเพื่อความ ต่อยอดได้อย่างดาดาก็คือ มีวิชานวดใช่ไหมคะวิชานวดที่เราจะทำมาหากินได้ด้วยสองมือแล้วนะคะนวดนี่คือไม่ต้องลงทุนอะไรสักอย่างนะคะเพียงแต่ว่า เราต้องเสียเวลา ลงแรงเราใช่ไหมคะการนวดก็มีหลากหลายนะคะ นวดผ่อนคลาย นวดแก้เส้น นวดเอ่อ รวมไปถึงนวดแบบมิจฉาชีพใช่ไหมคะนี่เราไม่ได้เราไม่ได้แอนตี้คนที่ทำอาชีพนี้นะคะ เพราะว่ามันก็ เป็นการทำเงินได้นี่คือสิ่งที่เราจะทำมาหากินได้ ก็คือ นี่แหละค่ะทำให้เราไปเรียนรู้ต่อไปนะคะ ก็คือถ้าเราเราไม่ได้แอนตี้อาชีพที่เราทำอยู่นะคะ มันก็ทำให้เรามีชีวิตที่ออกมาจากนอกประเทศไทยได้ใช่ไหมคะ ในประเทศไทยคนที่อยู่ก็ไม่ผิดนะคะ แต่แต่ตอนนี้ ถ้าเป็นหมอนวดส่วนใหญ่ก็จะทำงานกับ ชาวต่างชาติใช่ไหมคะ หรือว่าเป็นพวกเป็นคนคนกลุ่มไม่ใช่ไม่ใช่พวกผู้ผิดเป็นบุคคลในกลุ่มของนักท่องเที่ยวใช่ไหมคะ อาชีพที่ดามีตอนนี้ก็คือเป็นหมอนวด อาชีพในกลุ่มของนักท่องเที่ยวตอนนี้เขาก็จะไม่มีหรือว่ามีน้อยมากใช่ไหมคะ เราก็ ถ้าเราสามารถถีบตัวเองออกจากอาชีพหมอนวดที่มันสูงขึ้นได้เราก็ออกมาทำ นอกประเทศ เพราะว่า เเขาเรียกอะไรประชากรนวดนี่นะคะ อาชีพที่ผู้คนต้องการมากที่สุดในโลกค่ะ ก็คือและก็เป็นอาชีพที่ทำเงินได้มากๆมายๆเลยค่ะ เป็นอาชีพที่สามารถสร้างเงินได้นะคะ นี่คือสิ่งที่เพื่อนๆเข้ามาฟังแล้วก็ดาก็ให้เป็นความรู้กลับไปเรียนรู้นะคะว่า ถ้าเราไม่มี